สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ FC ที่เข้ามาใหม่ครับกำลังมองหา Honda Jazz 1.5 V i VTEC ปี 2008 คันนี้สวยสุดมากๆครับ แล้วก็ราคาถูกที่สุดในตลาดย้ำนะครับ ถูกที่สุดในตลาด รถสภาพเดิมๆไม่เคยติดแก๊ส สีขาวสวยใส แม็กสีดำสวยๆ พร้อมสปอยเลอร์ทรงเท่ทรงสปอร์ตมาให้อีกด้วย ไม่ต้องไปแต่งอะไรอีกแล้ว รถมันดี รถมันสวย รถมันพร้อมใช้งานคู่มือครบครับ ราคาเงินสดไม่มีแวต7%ไม่มีค่าอื่นๆ ใด ๆ ทั้งสิ้น จัดมาที่ 229,000 บาท คุณได้แจ๊สไปขับครับ ถูกไหมฮะ และที่สำคัญนะฮะยังจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ คันนี้เกียร์ออโต้ครับ เต็มระบบสวยๆเลย ภายในใสๆเจ้าของเดิมดูแลอย่างดีครับ ประวัติดีมากๆ คันนี้ มาดูมาเช็คมาทดลองขับกันก่อน เอาที่ใช่เอาที่ชอบครับ ต่างจังหวัดกลัวไม่ทันนะครับ โอนจองมาได้ครับ จองผ่านร้านเท่านั้นเพียงแค่ 3,000 บาท คุณได้คิวแรกในการครอบครองรถคันนี้แน่นอนผ่านช่องของเราเท่านั้นครับ สวยๆ ใสๆ ราคาแบบนี้มีมาไม่บ่อยครับ ใครสนใจแจ๊สสีขาว สวยๆ แต่งมาให้แล้วนะฮะ 229,000 บาท สวยจริงจัดได้เอาที่ชอบด่วนๆ รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ อย่ารอช้านะครับ กับการเลือกซื้อรถดีๆ ผ่านช่องทางของเรา ใครชอบคันนี้ขอคนพร้อมโทรมาด่วน เดี๋ยวล็อกคิวแรกให้ จองให้ผ่านร้านเท่านั้น 0885845375 ครับด่วนๆครับ